หากว่าผู้คนในเมืองที่มีชีวิตประจำวันที่สับสนวุ่นวาย ได้ปล่อยวางและมีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับความร่มรื่นร่มเย็นของแมกไม้ในป่าใหญ่ และความสวยงามของดอกไม้ในพันธุ์ต่างๆ โดยเฉพาะดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งที่หาชมได้ไม่ง่ายนัก เพราะซ่อนกายอยู่ป่ารกทึบ มีดอกที่รูปทรงที่ดูไม่คุ้นตา สีสันที่สวยงามสะอาด และยังมีกลิ่นหอมที่ช่วยให้สดชื่นหากได้มาสัมผัสแค่เพียงครั้ง คงไม่อาจลืมมันได้ลง พรหมขาวเคยเป็นพันไม้ถิ่นเดียวของประเทศไทย บางแห่งเรียกว่านมชะนี มีขึ้นอยู่เฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีและชุมพร ที่เป็นป่าดิบชื้นทางภาคใต้ ที่ระดับความสูง ห้าสิบถึงสองร้อย เมตร มีรายงานว่าเป็นพันไม้ที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์ ในปัจจุบันยังจัดว่าเป็นไม้หายาก เนื่องจากยังไม่มีการนำออกมาปลูกเป็นไม้ประดับ เคยมีผู้แอบอ้างนำมาจำหน่ายในท้องตลาด แต่เป็นของปลอมทั้งสิ้น พรหมขาวเป็นต้นไม้ขนาดเล็ก สูง หกถึงแปด เมตร เปลือกลำต้นเรียบสีดำ แตกกิ่งน้อย กิ่งอ่อนสีน้ำตาล และมีขนอ่อนปกคลุม มีช่องอากาศสีขาวเป็นจุดๆ ใบรูปรี กว้างถึง หก เซนติเมตร ยาว สิบถึงสิบสี่ เซนติเมตร ขอบใบเป็นคลื่น ผิวใบเรียบเป็นมันทั้งสองด้าน ดอกออกตรงข้ามใบ หนึ่งถึงสาม ดอก กลีบดอกชั้นนอกสีขาว ชั้นในปลายกลีบย่นสีม่วง ปลายกลีบแผ่กว้างประกบกันเป็นรูปกระเช้า เมื่อบานมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามถึงสี่ เซนติเมตร ออกดอกเดือนเมษายนถึงสิงหาคม ดอกบานอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง วัน ดอกหอมอ่อนตลอดวัน เมื่อใกล้โรยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน ผลเป็นแบบกลุ่ม มีผลย่อย ห้าถึงเก้า ผล เมื่อแก่มีสีเหลือง เป็นพืชที่ปลูกเป็นไม้ประดับ ดอกมีความสวยงาม ชอบที่ร่มรำไร หากคิดจะปลูกก็ตรวจสอบให้ดี อย่าไปเอาของปลอมมาปลูกนะคะ